สวัสดีค่ะพี่ขวัญ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม มายคราฟ กันอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคค่ะ
วู้ฮู้
วู้ฮู
อ๋อ
้ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าจะเกิดความวุ่นวายค่ะทุกคนทุก สามสิบ วินาที อุ้ยโอเครู้หรือเปล่าความวุ่นวายคืออะไร
เธอไง
เอ้ย ไม่ใช่เขาสิ
วุ่นวายจุนจ้าน
เฮ้ย
ไปกว่า
เดี๋ยวเรารอดูนะคะทุกคน ซึ่งเรานะคะก็จะแข่งขันการตายค่ะ ภายในเวลา สิบ นาทีนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครตายเยอะกว่านะคะ คนนั้นก็แพ้ไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราจะมีเวลาให้เตรียมของนะคะ หก นาทีค่ะ ก็คือสามารถหาชุดเกราะ iron ดาบ iron อะไรแบบนี้นะคะ ป้องกันการตายของตัวเองได้เลยค่ะ โอเคพร้อมเปล่า
เธอ มันต้องแข่งขันเอาชีวิตรอดดิถ้าแข่งขันการตายคือใครตายเยอะกว่าต้องชนะดิ
เออว่ะใช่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 ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนั่นแหละก็เอาพูดในแบบภาษาง่ายๆไงก็คือถ้าเกิดใครตายเยอะสุดคนนั้นก็แพ้แค่นั้นแหละ
แน่นอนว่าพี่ขวัญแน่
เฮ้ยรู้ได้ไงเขาอาจจะเก่งก็ได้
ๆเออ
ใช่ปะใช่ปะโอเคพร้อมยังเขาจะจับเวลาหกนาทีแล้วนะจะเตรียมของกันพร้อมยัง
เออพร้อมพร้อมพร้อม
โอเค สามสองหนึ่งเริ่มไปค่ะจับเวลาแล้วทุกคนตัดไม้ก่อนเร็วครับเร็วครับผมจะต้องแบบว่าได้ชุด iron เต็มตัวดาบ iron โล่ iron ต้องมาให้หมดค่ะทุกคนจัดไปเร็ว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 ก็โล่ไง
โล่ไอรอนคืออะไร โล่ธรรมดาไม่ใช่เหรอ
ก็โล่นั่นแหละใช่แต่มันต้องใช้ iron ไงอืมก็เลยพูดว่าโล่ iron เฉยๆพอแล้วไปแล้วนะโอเค
ไหนไปเถอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วซึ่งเราบอกโอเคไว้แล้วนะคะทุกคนว่าตรงนี้มันมีเลวีนนะคะสามารถลงมาหาได้ไม่ได้บอกได้ไงโถเอ้ยบอกตั้งนานลูก
ไม่ได้บอกพี่ขวัญโม้ พี่ขวัญโม้ทุกคนอย่าไปเชื่อ
อย่ามามั่วเธออะไรอย่ามามั่วว้ายเฮ้ยเกือบตายทุกคนเกือบตายเสียวแวบเมื่อกี้โอเคทำโต๊ะคราฟก่อนนะคะแล้วก็นี่ได้แล้วเราจะมาขุดหินกันอุ้ยได้หินแล้วอะอุ้ยอุ้ยไวอะไวเกินอุ้ยเขาลงมาแล้วนี่นะ
<laughs>
อุ้ยเขาลงมาแล้วเราก็ต้องหาหินแล้วก็หา iron ค่ะทุกคนเร็ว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 อุ้ยเจอ iron แล้วขุด iron ก่อนเลยละกัน
ขุด iron ก่อนเลยละกันอีอีอี
ใช่ต้องขุดแล้วล่ะจริงโอเคตอนนี้เราสามารถทำเตาเผาได้แล้วเราหา iron เยอะๆก่อนแล้วกันนะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราจะเผาเลยแล้วกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเผาไม่ทันค่ะต้องรีบก่อนนี่เผาเลยไปจ้ะไปหาเพิ่มก่อน
หล่นหล่น
เฮ้ยข้างบนตรงนี้ก็มีนี่นา
เฮ้ย
<laughs> ไปขโมยก็ได้เฮ้ยเหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีกว่าๆต้องเผาแล้วถ้าไม่เผาคุณจะไม่ทันนะจังหวะนี้คุณจะต้องจัดจานเสิร์ฟได้แล้วนะไม่งั้นไม่ทันบอกเลยอุ้ยเขาคราฟโล่ก่อนเลยอันดับแรกนะทุกคนเราคิดว่าโล่น่าจะป้องกันการตายของเราได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็คราฟดาบไป
เขาครับโล่ไม่เป็นอ่ะ
กดสมุดได้ แค่มีไม้ แค่มีไม้ก็จะได้โล่ เพราะว่ามันเผาไม่ทันต้องทำเตาเผาสองอัน เธอ อีกสองนาทีนิดๆนะ ระวังจะไม่ทันนะ
เหรอ
ใช่ เธอต้องรีบเผาแล้วนะ ก็คือถ้าหมดเวลานะคะทุกคน แล้วเราได้แค่อะไรแค่ไหนก็แค่นั้นนะทุกคน <laughs> ใช่
แน่นะ
ก็ถ้าสมมติว่าเธอคราฟได้แค่หมวก เธอก็ได้แค่หมวกนั่นแหละ
จริงเหรอ
จริง
จริงป่ะ
จริง อุ้ย แล้วพี่จะทำกล่องทำไมเนี่ย พี่ทำเตาเผาเพิ่มอีกหนึ่งอัน แล้วก็เผาไปจ้า อีกหนึ่งอัน เผาเร็วๆ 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 โอเค ตอนนี้พี่ทำเสื้อได้แล้ว ได้เสื้อแล้วนะ ใส่เสื้อก่อน ยืนกินรอเลยจังหวะนี้ อีกหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีค่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่
มันเผาช้า มันไม่ได้เผาเร็วแล้วเนี่ย พี่ว่ารอคราฟหมวกแล้วกัน โอเคห้า ได้หมวกแล้ว เฮ้ย โอเค ถ้าไม่รีบคราฟตอนนี้จะไม่ทันนะ อีกหนึ่งนาที โอเค หนึ่งนาทีสิบห้าวิ
อันดิ
มาเร็ว มาครับ
ก็ครับอยู่
อ๋อ โอ้ย แถวนี้ไม่มีไอรอนแล้วอ่ะ เพราะว่าเขาพอแล้ว เอาเท่าที่มีนั่นแหละ เอาเท่าที่มี เท่าที่มีนี้
เท่าที่ฉันมี
เร็ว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 รีบเผาเร็ว รีบเผาเร็ว
ชิบหายแล้ว
รีบเผาเร็ว เวลาจะหมดแล้ว ได้กางเกงแล้ว ได้กางเกงแล้ว ขาดรองเท้า แค่รองเท้าสี่อัน สี่อัน เร็วเร็วรีบเผา รีบเผา รีบเผา รีบ รีบเดี๋ยวนี้ รีบ อุ้ยได้มาหนึ่งอันแล้ว ได้มาหนึ่งอันแล้ว สองอันแล้ว เร็ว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  ขออีกสองอัน
<laughs>
<laughs> เร็ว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 แล้วยังอีกสามสิบสองวินาที อุ้ย ทันว่ะทุกคน
ฮ่าฮ่าฮ่า ทันเหมือนกัน
ทัน ได้ครบเซต
<laughs>
โอ้ย ทันเหมือนกันเหรออุ้ย
Yeah
สุดยอด
I'm saving yeah man
เขาคราฟดาบเผื่อดาบแตกอีกอันนึงแล้วกันเนี่ย เวลาพอเนี่ย ทัน อุ้ย โอเคเลยทุกคน ถือว่าตอนนี้เรามีของครบเซตนะคะ
ตายของตกไหมเนี่ย
ตายของไม่ตกจ้า เฮ้ย พี่ว่าเอาโล่อีกหนึ่งอันดีกว่าทุกคน รู้สึกว่าโล่มันได้ใช้แน่ๆ ปึ๊บโล่อีกหนึ่งอัน
เหรอ
โอเค ไป ว้าว ฉันทันเวลาพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเธอคราฟอะไรอยู่จ้าเมื่อกี้
ไม่ได้ทับเสร็จแล้ว
อ๋อ โอเค ได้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  โอเค พร้อมเปล่า
สบายมากโอ้โห
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราจะจับเวลานะคะทุกคน สิบ นาทีแล้วก็จะเริ่มเลยนะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอเค เริ่มสตาร์ทแล้วนะ เห็นไหมนับถอยหลังแล้ว
ต้องรอใช่ไหม
อุ้ยใช่ เราต้องรอให้ครบ สามสิบ วิอุ้ย
ได้ได้
ความวุ่นวายอันแรกเราจะเจอกับอะไรอะทุกคน บอกเลย
อะไรไม่รู้แต่นั่งหลบๆก่อน
เฮ้ยอย่าแอบสิ ออกมา ห้ามแอบ
ไม่ได้แอบก็อยู่เนี่ยที่โล่งแอบตรงไหน
โอ้โห เผื่อแบบมันไม่ร่วงลงมาใส่หัวเธออะ ออกมาสิ แน่จริงออกมา เร็วๆเร็วๆเร็วๆ ห้าวิสุดท้ายแล้ว ออกมา
อย่าอย่าอย่า
อุ้ย อุ้ย อ้า
เออ อ้าวแล้วทำไม ทำไมตายเลยอะ
โอ้โอ้โอ้กระต่ายเลยไงมันโดนนุกโอ้ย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 แต่ว่าจะตายอีกรอบนึงหรือเปล่าเนี่ยแหละเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชุดพังหมดแล
ตอนนี้คือทุกคนตายหนึ่งหนึ่ง
้ว
<laughs> ทุกคนตายหนึ่งหนึ่งแล้ว
ชุดจะพังหมดแล้ว <chuckles>
ไม่นะโอ้โหโหดมากแล้วเธออยู่ไหนอะขอทีพีไปหาเธอแล้วกันนะ
อย่าอย่าอย่า
ทำไมอะเฮ้ยมันจะมาอีกรอบนึงแล้วเฮ้ย Arrow Rain
โอ้โห
ไม่นะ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  โอ้โหทุกคนน่ากลัวมาก โอ้ my gosh
ต้องไปยังทางไหนอ๋อใช่เขาเห็นเจอแล้วเขาอยู่ข้างหลังเธอ
เธออยู่ไหนอะ ลงมาหาเขาแล้วตรงนี้อุ้ยไว้ไว้ไว้จะตายจะตายจะตาย โอ้ยโหน่ากลัวตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่ามันจะระเบิดขนาดนี้นะเนี่ยโอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้ช่วยนับด้วยนะหนึ่งหนึ่งเท่ากันนะคะอุ้ยจะมาแล้วเธอสามสองหนึ่งมาแล้วอ้า
ว้า
ออ mob explode ตาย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 อ๋อไม่ตาย
เออรอดรอดรอดเราไม่มีบล็อกไง
อ๋อไม่ตาย เมื่อกี้เขาไม่เห็นน่ะแต่มันมีตัวที่มันระเบิดอ๋อมันไม่ได้มี monster อยู่ใกล้เราใช่ปะโอ้ยเราก็จะปลอดภัย
ใช่ เฮ้ยเขาเจอทางรอดแล้ว
โอ้ย ยังไงสิ เอ้ยอย่าไปหลบข้างล่างสิแหม
อ่าลงตรงน้ำก็ถือว่าปลอดภัยก็จะได้ไม่ตกลงมาเจ็บ
เฮ้ยมันจะมาอีกแล้วทุกคนมันจะมาอีกแล้วจะมาอีกแล้วนะจ๊ะขอแอบมองโอเคว้า
ว้า
ว
อ้าว
ว้าย
ไม่โดนดิตรงเขาไม่โดน
โอ้ยโอ้ยตรงเขาโดนอยู่แต่เขาไม่ตาย โอ้ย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  โอ้โหทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตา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 ยเฮ้ยเหลือหัวใจครึ่งดวงครึ่งดวง
อ้าย โอ้ เฮ้ยเขาติด เขาติดอยู่ในรูเขาติดอยู่ในรูช่วยด้วย
<laughs> อันตรายมากทุกคนพี่เหลือหัวใจแค่ครึ่งดวงแล้วรีบรีบเรือเอ้ยเลือดรีบรีเฮ้ยรีบรีบเรืออ๋อม็อบ explode อีกแล้ว
อันนี้รอดอันนี้รอดไม่มีม็อบ
ใช่ม็อบใกล้เราโอ้แต่มันก็อ้าแล้วทำไมเขาตายล่ะ
สบาย
มันก็ไม่ได้มีม็อบใกล้เขานี่
<laughs> อาจจะมีก็ได้ก็อาจจะไม่รู้ <laughs>
ไม่นะ ไม่นะเขาตายสองเฉยงงสิทุกคนงงสิตายสองได้ยังไงเธออยู่ไหนเนี่ย
โอเคยังรอดลาลาลา
อ๋อที่พี่มาหาโอเคจะได้อยู่ด้วยกันอือหือ
เฮ้ย
ไว้
มีมีม็อบอยู่ใกล้ๆไปดีกว่า
<laughs> เฮ้ย
Last Christmas I gave you my heart <laughs>
แหม มาแล้วทุกคนคืออะไรว้าย lightning ฟ้าผ่า
ว่าฟ้าผ่าอ้า
ว้าย มันโดนที่ไหนมันไม่โดนนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหน่ากลัวมาก
โอเคโดนไฟช็อตอ่ะ
<laughs> ไม่โดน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 ฟ้าผ่าถือว่าปลอดภัย หายห่วง
ฉันน่าจะเอาธนูมายิงพี่ขวัญเนาะ
เฮ้ยได้ไงเราไม่ได้มาฆ่ากันเองซะหน่อยเฮ้ยเฮ้ยหลุมดำหลุมดำอยู่ไหน
หลุม ไหนอะ
มันบอกว่าโฮอ่ะ
ไหนล่ะ
เขาก็ไม่รู้เราจะอยู่ลึกเกินไปงั้นเดี๋ยวเราจะขอแบบไปอยู่ที่อยู่ใหม่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ stop ก่อนไปค่ะนับต่อค่ะทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเพราะว่าข้างล่างอาจจะไม่โดนใช่มานับใหม่มานับใหม่
มานับใหม่นี่ อยากหวดว่ะ
เฮ้ยอย่าหวดเลยจะมาหวดเขาได้ไงเนี่ยโถเอ้ย
อยากใส่คนหวดจะมาติดหน้าเคเอ็น
เอ้ยได้ไงโถเอ้ยสิบวิแล้วทุกคนรอบนี้จะเป็นอะไรกันนะขออย่าเป็นระเบิดอีกเลยนะเพราะว่ามันรุนแรงมาก
<chuckles> ดี วันนี้พี่เกะดีแป๊บ <chuckles>
<laughs> มาแล้วว้าย border บีบ border บีบแล้วมันบีบเร็วมากทุกคนวิ่งวิ่งโอ้โหแล้วมันจะไปจบอยู่ตรงไหนมันจะไปจบที่ตรงไหนมันจะไปจบที่ตรงไหนใช่หรอ
ตรงนี้แหละ
มันยังบีบอยู่เลยนะเธอมันยังไม่นิ่งเลยนะโอ้ยแล้วภัยพิบัติต่อไปมันก็กำลังจะมาด้วยว้ายว้ายว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
ของหมดจากอันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้มาแล้วคืออะไร Ender Dimension เดี๋ยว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 ผมค้าง
ค้างอ่ะ <chuckles>
ผมค้างคุณค้างไหม
อ๋อมันเปลี่ยนเป็น Ender แล้วเราออกไม่ได้เหรอ
อ๋อ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะต้อง set world border ใหม่ก่อนเฮ้ยอันใหม่จะมาแล้วเธอ ห้าสี่สามสองหนึ่งคืออะไรครับ dragon อะ
ลมหายใจมังกรคืออะไร
ลมหันใจมังกรแต่ไม่เห็นนะมันจะเป็นไอ้ที่สีม่วงๆเวลาที่เราไปไฟกับมังกรอะไม่เห็นมีเลยโถเอ้ย
ไม่มีเลย
ทำอะไรเราไม่ได้เลยเนี่ยอืม
แต่นี่แค่นี่คือหนึ่งร้อยใช่ไหมแค่นี้เองอ่ะ
เออ
<chuckles>
ยังยังขยายเรื่อยๆเลยมันยังไม่หยุดถ้าเกิดเป็นสีฟ้ามันถึงจะหยุด เฮ้ยเธอจะมาอีกแล้วไวเหมือนกันนะเนี่ยสอง หนึ่งศูนย์เอ้ยออกมาอันสปอร์เอ้ยโอเค
โอ้ โห
โอเค โอเคทำอะไรตรงนั้นอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันระเบิดมา
ระเบิดมาที่เธอเหรอเฮ้ยเราลืม spawn point โอเค
เจ็บ
spawn แล้วทุกคนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปเกิดตรงนู่นเธอเจ็บบอกเมื่อกี้
ไม่เห็นมีอะไรให้เราสู้เลย ใช่ใช่ใช่
หรอตอนเขาลอง test มันก็แบบมีซอมบี้มีอะไรด้วยนะแต่แบบมันสุ่มไม่เจอไงเดี๋ยวเจอรู้เรื่องบอกเลย เก้าแล้วเก้าแล้วสองหนึ่งมาแล้วครับโอ๊ยลาวา
มาดิครับ
ไม่นะไม่นะ ไม่นะลาวาลาวาเขาอยู่ด้วยโอ๊ยอยู่ไม่ได้เลยโอ๊ยอยู่ไม่ได้เลยแถวนี้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้โอ๊ยตรงนี้อยู่ได้เฮ้ยอย่าอย่าคิดจะตีเขาเฮ้ยมันก็ไหลลงมาแล้วนะอ๋อฟ้ามาอีกแล้ว
ว้า ย ไหลลงมาไม่โดน
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยทำไมฟ้าไม่เห็นผ่าโดนเราเลยเราเป็นคนโชคดีไงไม่ใช่เป็นคนโชคร้ายใช่ปะฟ้าก็เลยไม่ผ่าโดน สบายสบายเอาโดนเหรอ
<laughs> เปล่า
<laughs> อะไรกันครับเนี่ยโห ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยแต่ว่าตอนนี้พี่ขวัญตายนำพี่พีอยู่แล้วเนี่ยไม่นะเฮ้ยมาแล้วอะไรอ่ะโฮ
โทรไหนอะ
โฮ โฮไหนยังไม่เห็นโฮเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงหลุมดูด
นี่ไง เจอแล้ว
อ้าวมันมันระวังนะ เขาตาย
อย่าดูดผม
เขาตายเฮ้ยไม่ตายอีกเหรอ
อย่าดูดผม อย่าดูดผม ไม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็น่รูเต็มไปหมดเลยอ่ะเขาตายเพิ่มอีกแล้วอ่ะทุกค
น่ากลัว <chuckles>
น
น่ากลัวชิบเป๋งเลย หนีแป๊บ
<laughs> ว้ายฟ้าผ่าอีกแล้ว
น่ากลัว
พี่ขวัญตายสามแล้วอ่ะทุกคนพี่พียังตายแค่หนึ่งอยู่เลยอ่ะ
อุดรูแป๊บ <laughs>
เราเราเริ่มจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้อีกแล้วเนี่ยทุกคน
เมื่อกี้อุดรูแป๊บ
แล้วขอต่อเวลาเพิ่มอีกห้านาทีได้ป่ะมันยังแบบ
ยังจะต่ออีกเหรอแหม
ไม่ค่อยแซ่บเลย เอ
ตัวเองแพ้ไง
อ <laughs>
อย่า อย่า อย่าหาข้ออ้างในการชนะ อย่า
ไม่ผมไม่ได้หาข้ออ้างในการชนะผมแค่อยากให้น้องๆเห็นว่ามันแบบเยอะขนาดไหนไง
อย่า อย่า อย่า
อ่ะๆงั้นนอกรอบก็ได้เดี๋ยวผมค่อยให้น้องๆดูนอกรอบแต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าใกล้จะหมดเวลาทุกคนเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะที่เราจะแข่งขันกันนั่นเอง
อย่าอย่า คุณน่ะไม่ทำงานเลย ดูผม ผมมานั่งอุดลาวาเนี่ย ผมเก่งขนาด
เฮ้ยคุณเก่งจังเลยอ่ะคุณเก่งสุดๆไปเลยอ่ะมาแล้วมาแล้วทุกคนความวุ่นวายต่อไปที่ที่นี่
<laughs>
ไปไหนดีล่ะเนี่ยไปไหนดีล่ะเนี่ยเฮ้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 ยอยู่ด้วยขออยู่ด้วยขออยู่ด้วยมันไม่รอดนะเธอมันไม่รอดนะเธอมันไม่รอดนะเฮ้ยมันรอดว่ะเฮ้ยมันรอดได้ไงเนี่ยเฮ้ยมันไม่มาตรงเราอ่ะเฮ้ย
<laughs>
เรารอดได้ไงเนี่ย
ตามไปทำไม
เอาก็อยากอยู่ด้วยไงเหงาเหงา
เธอไม่ช่วยอุดเลยอะ
โอ้ย เขาไม่มีบล็อกอ๋อเนี่ยมีแล้ว
ก็เก็บเอาสิเยอะ แยะ โถ เราไม่มี
ไว้เธอฝนเอ็นวิวอ่ะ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 หลบก่อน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 เฮ้ยโอเคโกง
<laughs>
โอเคโกง
อ้าวก็ไม่ได้บอก
อย่าวางของข้างบนดิ
อ้าวเหรอ
ใช่ห้าม
แต่เขาเดินออกมาอยู่นะ เขาเดินออกมาอยู่นะ
อืมรอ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 เวลาจะหมดแล้วทุกคนมาน่าจะพอดีกับเอ่ออีกหนึ่งความวุ่นวายนะคะมาสามสองหนึ่งมาสิครับความวุ่นวายเฮ้ยแม่
โอ๊ย
ไหนไหนไหนคือหลุมดำยังไม่เห็นหลุมดำมันจะโดนดูดขึ้นมาข้างบนแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยแล้วจะต้องตายแน่ๆเลยโอเคโอเค เราโดนดูด ตกลงเรามาพอดี
เอือ อา
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคือจะบอกว่า อ่ะเรา stop ก่อนนะคือจะบอกว่าพี่อ่ะพี่ตายไปสี่ทุกคนพี่พีตายไปสองเฮ้ยเท่ากับว่าเขาแพ้เหรอเนี่ยไม่นะ
ใช่ยังไงล่ะ <laughs>
อ้าว ผมโดนโดนไอ้หลุมอ่ะไอ้หลุมอ่ะผมไม่น่าไปตายหลุมเลยอ่ะจริง
ผมรอดหลุมได้ไงผมยังไม่รู้เลย <laughs>
อ๋อคือแบบมันมันสุ่มไงบางทีมันก็จะเจอบางทีมันก็ไม่เจอกับเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนม็อบอ่ะคือแบบพี่ไม่ได้เห็นว่ามันมีตัวอะไรใกล้พี่เลยนะอยู่ก็ระเบิดตุ้มตามตาย
เขาก็โดนระเบิดแต่เขาไม่ตาย
เออนั่นแหละนั่นแหละเออทุกคนโอเคก็คือพี่พีชนะไปแล้วนะคะทุกคนแต่ว่านี้พี่ขวัญจะลอง test ให้ลองดูนะคะว่ามันมีอะไรเพิ่มอีกนะคะซึ่งเราก็ได้อย่างเดิมบ่อยเหมือนกันนะใช่ไหมเราโดนสุ่มแบบเดิมบ่อยมากซึ่งเดี๋ยวพี่ขวัญจะลดเวลานะคะทุกคนเป็นเขาเอาแค่สิบวินาทีนะ
อืม
สู้ๆ <laughs> สาม สอง หนึ่ง มาแล้ว มาโหยอ้าวเนี่ย บางทีมันก็ลงไปเลยทุกคน พี่พีไม่ตายเหรอ ตายปะ
ยังโอ้โหเกิดต่อหน้าต่อตาดีแล้วกระโดดทัน <laughs> กระโดดลงทันว่ะ
อ้าว เพราะฉันที พีไปหาเธอ โอ้ย ที เอ็น ที
<laughs>
ต่อไปคือ ที เอ็น ที ทุกคน ว้าย spawn ก่อน spawn โอ้โห เหมือนพี่จะตายแล้วก็ต่อไปก็เป็น All Mob Explode นี่ไง All Mob Explode
เฮ้ยเขาไม่ตกหลุมได้ไงวะกระโดดข้ามหลุมเลย <laughs>
รอดเฉย Ender Dimension อีกแล้ว อันเนี้ยที่ทำให้มันแหลกกับทุกคน เพราะมันเปลี่ยนเป็น Ender โอ้โห แหลกเกิน
มันอุดรูให้เปล่าวะไม่ดูไม่อุด
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมา มาแล้ว
Creeper Invasion ว้าย
เฮ้ย มี creeper
Creeper เกิดเต็มเลยอ้า
Ender Dimension อีกแล้ว แล้วทำไมเจอมี creeper ด้วยเนี่ย
มัน Creeper มาก่อนไง
อ๋อ เมื่อกี้เขาเห็นเป็น Ender มาอีกแล้วเธอ
อ้า
ว้าว อันเนี้ย อันเนี้ยรอด รอดยากมากทุกคนใน black hole เนี่ย คือโดนดูด
มันไม่มีน้ำอ่ะ
อ๋อ ข้างบน นั่นไงเขาเห็นแล้วว่า black hole อยู่ข้างบน หลุมดำอยู่ข้างบนนู่น
เขาเลย black hole ไปแล้วเนี่ย
ใช่ เขาก็เลยแล้วเหมือนกันมาดูดเขาไปไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคน เอานี่ไง หลุมดำอยู่ที่เขาพอดี เขาตกเออ
อ้า
ทุกคนตกพร้อมกัน สี่ สาม สอง หนึ่ง ต่อไปคืออะไร Nether Dimension โอ้โห
หายอีกแล้ว
ใช่ ต้องค้างเพราะว่ามัน generate
โอ้ ย
แล้วเขาโดน creeper บึ้มแน่นอนเลยเขารู้สึก <laughs> นั่นไงเฮ้ย
อะไรอะ vanishing block คืออะไร
อันนี้คืออะไรเป็นบล็อกหายบล็อกหาย
บล็อกเออบล็อกหาย
บล็อกหายอันนี้บล็อกหาย
บล็อกหาย
อันนี้บล็อกหาย <laughs> แล้วก็ค้างอีกแล้วทุกคนน่าจะ
มันเปลี่ยน เป็น Ender
generate world อีกหรือเปล่าใช่
แล้วอ่ะ
นั่นไง ใช่ใช่มันเปลี่ยนเป็น Ender โอ้โห เฮ้ย all mob explode ไม่
อุ้ย
ไม่ไม่
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่
โอ้ย อะไรวะครับเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับ โอ้โห ระเบิดแบบกระจายเต็มไปหมดเลยครับ
พอเถอะ พอเถอะเดี๋ยวคอมระเบิด
<laughs> ไอหนึ่งอันหนึ่งอันสุดท้ายปิดท้ายเลยทุกคน
โอ้ยติดรู
ปิดท้ายความวุ่นวายอีกหนึ่งอย่างคือ Lightning ซึ่งพี่ขวัญรู้สึกว่า Lightning มันกากมากเลย มันไม่โดนเราอะเนอะ
เหรอ
ถ้ามันโดนเราอะน่าจะแซบอยู่อะทุกคนแต่มันไม่โดนเราเว้ย ว้าย Arrow Rain เฮ้ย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 
โอ้ย <laughs>
<laughs> เอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่งโอ้ย Lightning อีกแล้ว โอ้โห Lightning กันแบบต่อไปนะทุกคน นั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับความวุ่นวายใน Minecraft ของเราในวันนี้นะคะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บายอ้า
อ้า